สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับครูหญิงอีกแล้วนะคะ กับวิชาประวัติศาสตร์ สัปดาห์นี้ยังเรียนในหัวข้อเดิมค่ะ ก็คือการเทียบศักราชที่สำคัญตามปฏิทิน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนกันไปก็คือการเปลี่ยนพุทธศักราชให้เป็นคริสตศักราชใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันก็คือการเปลี่ยนคริสตศักราชให้เป็นพุทธศักราชค่ะ วิธีการนะคะไม่ยากเลยค่ะ โดยเริ่มต้นเราก็ จำเลขเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือ ห้าร้อยสี่สิบสาม แต่ครั้งนี้ไม่ได้เอามาลบนะคะ เราจะนำมาบวกค่ะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนคริสตศักราชให้เป็นพุทธศักราช เราจะนำ ห้าร้อยสี่สิบสาม มาบวกนะคะ ต่างกันนะคะ จำดีๆ อันเมื่อกี้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย อันก่อนหน้านี้จะนำมาลบถูกไหมแต่ครั้งนี้จะนำมาบวก ทำไมต้องนำมาบวก เพราะคริสตศักราชเกิดทีหลังพุทธศักราชไงคะ ตัวอย่างค่ะ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จะตรงกับพุทธศักราชใด วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ เอาตัวเลขคริสตศักราชเป็นตัวตั้งค่ะ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บวกกับตัวเลขที่ครูหญิงให้จำก็คือห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ บวกตัวเลขบวกทีละหลักเลยค่ะ บวกเสร็จแล้วผลลัพธ์ออกมาได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยสามสิบ ดังนั้นคำตอบนะคะ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีการเทียบศักราชค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ลงในสมุด สองข้อเหมือนกันค่ะ เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลย ข้อแรกค่ะ เด็กชายบอย เกิดคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จะตรงกับพุทธศักราชใด และข้อที่สองค่ะ แม่สร้างบ้านเมื่อปีคริสตศักราช สองพันเก้า นะคะ ซึ่งตรงกับพุทธศักราชใด สองข้อเองนะคะทำลงในสมุดตัวบรรจงเต็มบรรทัดเนาะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเข้าไปในลิงก์ประจำชั้นของตัวเองนะคะ เดี๋ยวครูหญิงเข้าไปตรวจและให้คะแนน สำหรับสัปดาห์นี้ จบแค่นี้ค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้าในเรื่องใหม่นะคะ ในหน่วยใหม่ วันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย